สำหรับคนที่ทำงานประจำหรือเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่ตอนนี้ จงอย่าใช้อารมณ์ณตอนนั้นและความเบื่อหน่ายจากงานประจำมาตัดสินใจที่จะลาออกก่อนเกษียณนะคะ เพราะจะทำให้คุณสุขสบาย สุขกาย สุขใจแค่ช่วงแรก ๆ ที่ลาออกเท่านั้น ต่อไปคุณอาจเริ่มมีความเครียดความกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะคุณจะต้องมีค่าใช้จ่ายค่าครองชีพ ค่าบ้านค่ารถ หรือค่าอาหารการกินจิปาถะต่างๆ ยิ่งถ้าใครเป็นหัวหน้าครอบครัว ต้องดูแลครอบครัว ดูแลลูกเมียด้วย คิดให้เยอะๆนะคะ อย่าใช้แค่อารมณ์ณตอนนั้นในการตัดสินใจลาออกค่ะ เรามีหน้าที่และภาระที่ต้องดูแลอีกมากมายนะคะ คิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนที่จะลาออกหรือว่า Early Retire ค่ะ อย่างน้อยต้องมีการวางแผนนะคะ ถ้าเรามีอารมณ์เครียดเบื่อหน่ายณตอนนั้น จงเก็บอารมณ์นั้นไว้ก่อน แล้วมาตัดสินใจอีกที สองถึงสาม ปีหลังจากที่มีอารมณ์ตอนนั้นค่ะ